มาพี่น้องคำแรก อืม ปะโต จับตัวตายแล้วพี่น้องหมดเลย สะเดาครับ อืม สวัสดีครับพี่น้องวันนี้อยู่กับช่องน้องอ๊อด channel นะครับวันนี้สิพาพี่น้องมากิน ป่นพี่น้องปาดวันนี้อาหารบ้านๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะอันนี้ก็สิเป็นป่นปลาพี่น้องนะครับเนาะป่นปลาปลาทอดครับ สะเดาพี่น้องนะครับเนาะสะเดา แล้วก็ผักลวกครับพี่น้องพร้อมกับข้าวเหนียวพี่น้องปาด กินข้าวแลงกันเด้อพี่น้องเลยนะครับเนาะ มาพี่น้อง คำใหญ่ๆ ป่น บ้านๆพี่น้องมื้อนี้อาหารบ้านๆนะครับเนาะ ปาด มาพี่น้องคำแรก อืม ปะโต จับตัวตายแล้วพี่น้องมื้อนี้ สะเดาครับ อืม อืม อืมขอท่า ขอท่าขอท่าพี่น้อง อือหือ ป่นคำใหญ่ๆพี่น้อง อือหือ ผักลวก อือหือ แซ่บ ข้าวเหนียวปั้นยังไงพี่น้อง ปลา ปลาทอดพี่น้อง ปลาทอด อืม อือหือ สุดยอด สะเดาพี่น้อง อือหือ แซ่บ กินข้าวแลงกันพี่น้อง ปลา ป่น ป่นปลาพี่น้อง สะเดา อือหือ อือหือ แซ่บโสตายพี่น้อง ปะโท ปาด อือหือ กินแล้วหยุดบ่ได้พี่น้อง นอกจากเมิด <laughs> นอกจากเมิดเป็นว่าพี่น้องเขาจะหยุด สะเดาพี่น้อง อือหือ โผดโพ พุ่นอะ ตุ๋ยคำยังไงพี่น้อง ตุ๋ยคำบอกยางไง อือ อือหือ กินผักก็หลายพี่น้อง สะเดา บ้านเฮาพี่น้อง บ่มียา นะครับเนาะบ่มีสาร สะเดาปลอดสาร พี่น้อง ผักลวก แซ่บ อืม พุ่นนะ ปลาก็กรอบกรอบพี่น้อง มา ป่นปลาเอาปลาทอด ตำป่นอีก อือหือ ข่อยบ่กินข้าวแลง นั่งกินพร้อมกันพี่น้อง สะเดา สะเดาปลอดสารบ้านเฮาพี่น้อง อืม แซ่บ ข้าวเหนียวปั่นยังไงพี่น้องเอ้ย แซ่บคัก อืม สุดยอด โต๊ะตายพี่น้องมือ <laughs> แซ่บคักพี่น้อง นะครับเนาะ มื้อนี้ข่อยพาหมู่เจ้ามากินป่นกับทอดปลาสะเดาผักลวกเลยพี่น้อง แต่ขอต้องขออนุญาตกินก่อนนะครับนะพ้อกันคลิปหน้าครับมาติดตามว่าข่อยสิพาหมู่เจ้าไปกินอีหยังสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องนะครับเนาะแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่น้องเด้อนะครับเนาะน้องอ๊อด channel ไปแล้วครับมื้อนี้สำบายดีสวัสดีครับ พี่น้อง ครับยังไง อืม